Toyota CAMRY 2.5 Hybrid Ne ปี 2018 สีบรอนซ์เงินครับค่างวดครับ งวดเพียงละ 12,800 บาท เท่านั้นเอง เก๋งใหญ่ครับ D Segment กับ Toyota CAMRY 2.5 Hybrid NAVI นี่มาถึงด้านท้ายครับคำว่า CAMRY อยู่ด้านซ้ายครับ Hybrid อยู่ด้านขวา มีสัญลักษณ์ครับโลโก้ Hybrid อยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดครับ พร้อมกล้องถอยหลัง อยู่บริเวณมุมตรงนี้ครับ กลับมาพบกับพี่ครับนะและที่สำคัญครับตอนนี้โปรโมชั่นของเราใช้เพียง 909 บาท จัดเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยและมีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศเช่นกัน คือคันนี้เลย Toyota CAMRY 2.5 Hybrid Ne ปี 2018 สีบรอนซ์เงินครับ คันนี้ราคาสุดท้าย 77,000 บาทนั้นค่างวดครับ งวดเพียงละ 12,800 บาท เท่านั้นเองดูตัวรถพร้อมกันดีกว่าครับ นี่คือรถเก๋งใหญ่ครับ D Segment กับ Toyota CAMRY 2.5 Hybrid NAVI ปี 18 สวยงามครับ โลโก้สีฟ้าแน่นอนมันคือรถไฮบริดครับโฉมหน้ามาเป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้า มี daylight อยู่ด้านล่างครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างฝั่งซ้าย ตัดหมอก fog lamp มีมาให้กระจังหน้าดีไซน์สวย นี่ รูปโฉมเขาครับ ชิ้นแก้มกันชนครับ มีคำว่าไฮบริดอยู่ตรงนี้ พร้อมสัญลักษณ์สีฟ้าแน่นอนมันคือไฮบริดครับ พลังงานไฟฟ้า ยางที่ใส่ให้มาครับเป็น 21555 ขอบ 17 เดิมโรงงานครับ ยางที่ใส่อยู่เป็นแบรนด์ Bridgestone แน่นอนครับ ชื่อนี้แบรนด์ดังระดับโลกครับ ความนุ่มความเงียบต้องให้เขาแน่นอน รถที่ผมให้ลูกค้าดูอยู่ในขณะนี้ครับ คือรถ ที่ยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดแต่อย่างใด นะครับเปิดประตูเพื่อให้ดูแผ่นเพจครับ ชัดเจนรถปี 2018 นะ ซอกประตูครับเดิม แต่ที่ผมต้องพูดครับ รถคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด เพราะฉะนั้น ในวันที่คุณลูกค้ารับรถกลับบ้าน ผมขัดเคลือบสีครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับทำความสะอาดสับใจให้อีกหนึ่งรอบอย่างแน่นอน นี่มาถึงด้านท้ายครับคำว่า CAMRY อยู่ด้านซ้ายครับไฮบริดอยู่ด้านขวา มีสัญลักษณ์ครับโลโก้ไฮบริดอยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดครับ พร้อมกล้องถอยหลัง อยู่บริเวณมุมตรงนี้ครับ เปิดท้ายมาครับที่เก็บสัมภาระกว้างขวางครับแบตเตอรี่ไฮบริดจะเรียงอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณด้านหลังของแถวนั่งตอนที่ 2 แบตเตอรี่ 12 โวลต์อยู่ด้านหลังครับ เป็นแบต ไว้สตาร์ทเอารถนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบครับผมแม่แรงนะครับ ตัวขัน ยางอะไหล่เดิมๆและที่สำคัญเอารถท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม ตัดต่อตัวถังหรือว่าดัดแปลงสภาพกรอไม้นะครับผมวันนี้เรารับการันตีคุณภาพตลอดอายุการใช้งานนะครับผม มือเปิดประตูเป็น กุญแจ wireless นะครับ เป็น แบบว่าอัตโนมัตินะฮะใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็เปิดได้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ มาถึงภายในกันบ้างครับพวงมาลัยครับตัวนี้เป็นรถปี 18 ครับ ได้พวงมาลัยด้านใหม่นะเป็นแบบพวงมาลัย 3 ก้านนะครับดีไซน์ เดียวกับตัว Extremo เลยนะครับหรือว่าตัวแต่งทรงสปอร์ตนั่นเองนะครับมาพร้อมกับ multifunction ซ้ายขวาครับใช้งานง่ายรับสายโทรเข้าโทรออกปรับคลื่นวิทยุนะครับเปลี่ยนโหมดทุกอย่างทำได้หมดเลยหรือแม้กระทั่งควบคุมหน้าจอ display แสดงผลบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 142,000 โลนั้น ไม่น้อยมากครับกับรถที่ใช้งานตลอดและ service เข้าศูนย์ทุกระยะ ใครซื้อไปใช้ต่อผมบอกเลยว่ารับประกันกันอีกยาวๆครับแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันกันถึงปี 2028 เลย มาถึงที่หน้าจอกันบ้างครับหน้าจอตัวนี้เป็น นะครับจอ display แสดงผลนะครับของหมวด AM FM นะครับ Bluetooth นะครับหรือจะเป็น Navigator นะครับ สามารถ เปิดงานใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงมาให้ถึง 9 ตำแหน่งนะครับพร้อม กับเป็นแบรนด์ของ JBL นะครับแล้วก็เป็นระบบเสียง Dolby Digital นะครับผมบอกเลยว่าเสียงแน่นนุ่มมากนะครับใครยังไม่เคยสัมผัสลองมาฟังกันดูนะครับ ต่อมาครับเป็นระบบแอร์ครับแอร์เราให้มาเป็นแบบ Duo นะครับ ซ้ายขวาแยกกันอย่างอิสระเลย นะครับสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามที่คุณต้องการครับและยังมีระบบแอร์ครับ nanoe ครับปล่อยประจุขั้วลบครับออกมาทางช่องอากาศครับสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้ผมบอกตัวนี้ว่าตอบโจทย์มากนะเพราะว่ามันจะมีการจับครับโมเลกุลหรืออนุกรมเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็ไป search อินเทอร์เน็ตดูนะครับมันช่วยได้จริงๆนะครับเรื่องนี้เรื่องเล็กๆที่เราควรใส่ใจนะครับ สำหรับใครที่ชอบตัวนี้จัดเลย ต่อมาครับระบบด้านล่างครับมีมาคืออะไรบ้างผมเริ่มให้ที่ซ้ายสุดครับเป็นปุ่มเปิดปิดม่านไฟฟ้าครับอันนี้เอาไว้เปิดปิดม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับและต่อมาเป็นปุ่มเปิดเบาะนะครับเป่าลม นะครับเป่าลมเย็นบริเวณเบาะคู่หน้านะครับจะเป่าบริเวณหลังและต้นขานะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานดีมากเมืองไทยเป็นเมืองร้อนครับการนั่งรถเบาะหนังนานๆมันก็อาจจะทำให้มีความร้อนสะสมมีเหงื่อได้ตัวนี้ทำให้เรารู้สึกโล่งสบายมากขึ้นเลยนะครับ และต่อมาครับ Eco Mode กับ EV Mode แน่นอนมันคือโหมดของความประหยัดครับกับคำว่า Hybrid ครับผมตัวนี้สามารถเลือกเปิดเป็น Eco Mode ได้เปิดเป็น EV Mode ได้อันนี้ใช้นะครับแบตเตอรี่ล้วนนะครับแต่ทุกคนก็ต้องสำรองพลังงานให้เกิน3ขีดขึ้นไปถึงจะใช้งานโหมดนี้ได้นะครับผม โอเคต่อมาครับคอนโซลครับเขาดีไซน์มาเป็นลายคล้ายๆ Kevlar ผสมลายไม้นะครับอันนี้มาให้ทั้งแผงประตูนะครับ คอนโซลหน้าคอนโซลกลางให้มาเป็นลายเดียวกันหมดเลยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับผมพร้อมจับคู่กับเบาะนะครับที่เป็นสีน้ำตาลนะครับหรือบางคนเรียกสีส้มก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับทั้งคันนะครับหน้าและหลัง นะเบาะหน้าก็ต้องเป็นหนังรูครับเพราะมันมีตัวเป่าลมนั่นเองนะครับเท้าคงเท้าแขนมีมาให้แบบนี้ครบๆเลยนะและอีกหนึ่งอย่างครับไม่ได้ช่างเบาะที่เป็นหนังเดียวอย่างนี้เขาก็เรียกว่ารถเกียร์ถุงเช่นกันนะรถปี 17 ปลายปีขึ้นไปครับจะเป็นระบบเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่แล้วจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับ ก็มีการพัฒนาออกมาเล็กน้อย นะครับนี่ใช้งานง่าย นะครับสำหรับรถไฮบริดก็จะไม่มีตัวมัลติ นี่นะครับเป็น แบบว่าเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับดีเดินหน้าอย่างเดียว ที่เหลือก็โอเคครับโดยรวมคันนี้ภายในสะอาดจัดจ้านนะครับและย้ำนะว่ารถคันนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับแต่ดูภายในสิครับฝ้าหลังคาเพดาน ทุกอย่างนะครับเบาะเบอะพวงมาลัยเดิมสนิทเลย สวยๆนะครับ น่าสนใจน่าใช้ใครที่หาอยู่แนะนำนะกับคันนี้เลย 2.5 HV Hybrid NAVI ปี 18 ครับสีบรอนซ์เงินเลขไมล์เพียง 142,000 โลได้ภายในส้มเกียร์ถุงนะครับ เอาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ เปิดห้องเครื่องมาเรียบร้อย นี่คุณผู้ชม ข้อดีของรถที่ยังไม่ได้ล้างคืออะไรคือความเดิมครับ มันจะได้รู้เลยว่ารถมันมี คราบน้ำมันอะไรเยิ้มหรือเปล่านะอย่างนี้เขาเรียกว่าแห้งเดิมนะครับ แห้งเดิมเลยสวยๆเห็นไหม เห็นไหมแห้ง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 นะครับ หัวน็อตนี่เดิมๆครับ คานหน้าใช่ นะ เดิมหมด ดูได้เลยครับ ซ้ายหลังหน้าขวา หรือจะขวาหลังหน้าซ้ายก็ได้ สวยเดิมโรงงานครับ 2,500 cc Hybrid NAVI น่าใช้แน่นอน เรารถสวยขนาดนี้ รถเดิมขนาดนี้บอกแล้วว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีตำหนิตัวรถเลยนะครับ แต่เดี๋ยวห้องเครื่องเราล้างเก็บงานให้อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบแน่นอน ใครที่ชอบรถแบบนี้ครับ เบอร์โทรด้านล่าง โทรมาได้เลยนะ ค่างวดเพียง 1,800 บาท กับราคาสุดท้ายส่วนลดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้ว 777,000 บาท ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นถังน้ำมันเครื่องขัดเคลือบสีครับ ทำให้หมดก่อนส่งมอบ ถ้าใครชอบมีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับ รถเสียฉุกเฉินครับ แบตหมดยางแตกครับ ลืมกุญแจมีบริการให้ ฝากด้วยแล้วกัน Perfect Car รถมือสองกรุงเทพ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า แต่อย่าลืมโทรหาพิกด้วยนะ สวัสดีครับ